เพื่อนๆวันนี้นะคะเราก็จะมา ถ่ายว่าตอนเช้าเราทำอะไรบ้างหน้ากระจกของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยก่อนอื่นนะ เราก็จะมัดผม นี่เลยคือแบบหน้าม้าเรามันยาวมาก คือตอนนี้นะ เรายังไม่กินข้าวเลยเดี๋ยวเราเปิดหน้าม้าให้ดูก่อน นี่นะคะทุกคนนี่คือหน้าม้าของเราเดี๋ยวเราจะต้องมัดผมก่อนนะ เพราะว่า หน้ากระจกเราอยู่ตรงนี้นะหน้ากระจกเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย แต่ว่านะปกติเนี่ยเราก็มัดผมเองนะแต่ตอนไปโรงเรียนเนี่ยเราจะให้คุณแม่มัดให้นะทุกคน แต่ว่าอันนี้คือ เขาไม่ให้มัดจุกเนี่ยที่โรงเรียนอะเราก็เลย แบบว่ามัด จุกเองที่บ้านนะคะ ที่โรงเรียนไม่กล้ามัดเพราะว่าครูไม่ให้มัดนะทุกคน นี่เรามัดได้แบบนี้แล้วนะ คือหน้าม้าเรายาวมากอะทุกคนคือ ตอนนั้นนะเราผมยาวนั่นแหละเนี่ยเราผมยาวประมาณนี้นะแล้วหน้าม้าเนี่ยประมาณนี้เลยเราต้องมัดขึ้นข้างบนตลอดเลย แต่ว่านะตอนนั้นมันไม่ต้องมัดก็ได้เพราะว่ามันยาวไง มันยาวแล้วเราก็เลยว่านะ ไม่ต้องมัดก็ได้นะถักเปียรวมกับหน้าม้าไปเลยค่ะแม่ แล้วแม่ก็ถักให้นะทุกคนคือบางวันแล้วก็ ที่นู่นเราก็มัดรวบเลยนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้นะเราต้องรวบแบบนี้หัวเราะอะไร นี่น้องเรานะทุกคนคือมาเร็วมาเร็ว ตื่นมาตอนเช้านะทุกคนดูหัวเนี่ย ไปไปไปเดี๋ยวพี่ทำผมของพี่ก่อนนะ นี่แล้วเราก็ต้องทาโลชั่นด้วยเพราะว่ากันแดดนะทุกคน นะ โอเคต้องกันแดดด้วยนะทุกคนค่ะ โอเคมันได้ยังได้นะโอเคน่าจะได้แล้วแหละ โอเคได้เป็นจุกๆแบบนี้นะทุกคนแล้วเราก็เอายางนี่ยางอัดเส้นหนึ่งสอง แป๊บนึงนะ คันน่ะ จะต้องกัดกับฟันนะทุกคนปกตินะ อะไรเราน้อง แป๊บนึงนะทุกคนนะคือมัน นั่นคือน้องเราใช้หวีสีชมพูก็ได้ค่ะ มันเจ็บหัวอ่ะนี่ โอเคทุกคนแล้วก็มันได้แล้วนะแบบนี้ แล้วก็ติดตั้งแบบนี้โอเคทุกคนแล้วต่อไปนะทุกคนแล้วก็จะ นี่เลย ทาโลชั่น นี่คือโลชั่นทุกคน ปิดโลโก้ด้วย ตั้งอย่างนี้นะ นี่โลชั่นที่เราทานะเราทาเขียน ขยับไปหน่อยค่ะ นี่เราก็ทานะทุกคนนะ คือเราก็ทาโลชั่นปกตินะคะทุกคน ตอนไปโรงเรียนเราก็ทาแบบนี้แหละ นะทุกคนนะ คือแบบว่านะ นี่คือชีวิตประจำวันตอนเช้านะคะ คลิปนี้ก็อาจจะ ติดลิขสิทธิ์เยอะไหมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าติดลิขสิทธิ์อีกแล้วเสื้อ โอเคไม่เป็นไรหรอกนุ เขาคงให้อภัยแหละ ขยับไปหน่อยนะแป๊บนึงโอเคทาที่แขนเสร็จแล้วนะทุกคนทาที่ขาต่อไปนะคะทุกคน คือ
มายม ดูหน้ามา
ดูหน้ามาน้องดิ ทาขาก่อนนะ ต้องทาขา ทาขาอยู่ทุกคน
ยายา นั่น
น้องทาอะไรอยู่อะโลชั่นเหรอ
เจอใช่
ทาโลชั่นโอเคทาเสร็จแล้วนะตรงนี้ต่อไปแล้วก็ทาที่หน้าอีกเพราะว่า คือ เรากลัวหน้าดำนะทุกคนบ้านเราแดดออกเยอะมากทุกคน คือแม่ทาป้องกันนะเดี๋ยวดำไม่เหมือนแม่นะคะแม่ขาวค่ะ ทุกคนนี่มันก็ทาหน้าแล้วนะมันก็น่าจะเนียนๆนิดนึงนะทุกคนโอเคต่อไปนั้นเราก็รอให้แห้งนะทุกคน เช็ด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 ก่อนนะคะทุกคนต่อไปเนาะ เดี๋ยว เราจะต้องใช้น้ำ อันนี้ก่อนนะ baby oil นะคะทุกคน ทาใส่ผมนิดนึงนะ ผมจะได้นุ่มๆนะทุกคน
กระดู
โอเค
เอาไหม
แห้งแล้วนะอะไรอะ โลชั่นเหรอ ไม่เอาไม่เป็นไรหรอกไม่เอาแล้ว โอเคทุกคนค่ะต่อไปก็เป็นการทาแป้งของพวกเรานั่นเองนะคะ
ทำผมให้หนูหน่อย
ได้แป๊บนึงพี่ทำผมให้นะ คือผมน้องน่ะมันทำยากมากเลยทุกคนเพราะน้องเป็นคนผมลอนนะคะทุกคนค่ะ ขยับไปหน่อยแป๊บนึงพี่จะทาแป้ง มันยังไม่ออกสีอีกแล้ว มันจะต้องทาให้ดูขาว ทาให้ดูขาว
ขาวเหมือนผีเลย
ได้แล้วเนาะทุกคนเนาะ
ควันคุ้ง
คือแบบว่าเราวันนี้เนี่ยเรา ก็ไม่ได้ทำอะไรนะต่อไปก็มาทำผมให้น้องกันอีกเช่นเคย
โเอาก็วิ
ขอโทษนะทุกคน
นี่
หวีนี้แหละได้แล้วพี่ถนัดหวีนี้เนาะ ทุกคนตอนนี้นะคะ น้องก็มัดผมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทาแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปนะคะ คือเราจะ ไปกันแล้วนะคะ ทุกคนคือตอนนี้เนี่ยเราจะลงจากบ้านนะทุกคน นี่ดูดิบ้านเรารกมากมีโน้ตบุ๊กตั้งตรงนี้ด้วย
โอ้
ช่างมันเถอะเนาะ
ดู
เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนเราจะปิดไฟแล้วนะ ปิดไฟแล้วไปกันเลย ไปกันนะคะทุกคนคือ ตอนนี้นะเราก็อยู่ที่บ้านอยู่นะ อ้าวลืมปิดประตู
หยิบขนมด้วยนะ หนูหิว
ขนมเหรอ
หยิบโจ๊กด้วย
โจ๊กใช่เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเราต้องกินโจ๊กนะทุกคนคือแบบว่า
กินขนมไหม
กิน เดี๋ยวไปเอาหยิบขนมก่อนนะ
ว้าว เอารถไหน
เฮ้ย อะไรรถอะไรนี้อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไหนมันเป็นรถอะไรบ้าง
นี่ทุกคน ไป
รถอะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่ขอรถนั้นได้ไหมรถ
ไม่เอา
นะโอเคมันมีสองอันนะทุกคนเราเอารถบาร์บีคิวมา
เราเอารถอะไรเนี่ย
สีแดง รส ยำต้มยำกุ้งนะโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
กุ้ง
ถ้าใครชอบเนี่ยก็ กด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย